สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ Right, uh, I'm going to kill the weeds
You gonna kill the weeds, alright, okay.
on the sugarcane. Hang on.
Uh-huh.
Well, I'm not. Your brother's going to show me how to kill the weeds on the sugarcane,
เอ่อ อ่าฮะ
because I've never done that before.
โอเค <laughs> จ้า นี่จ้าอุปกรณ์ใส่เรียบร้อยนะคะ จะไปคาด
I'm going,
คาดร่องอ้อยจ้า
I'm going for the engine start. Okay.
โอเค Go go go.
Going for the lift. Move, kids.
Here we go. Go.
One lift.
มากคักจ้าคันได้จับ รถรถไถ
I can go now.
โอเค go.
Bye.
มากหลายจ้ามากมากอันเพนนี่มือเบาลูก
Beep, beep.
จะได้ขับรถไถมากหลายฝรั่งฝรั่งโลโซฝรั่งบ้านนอก <laughs> โอเคจ้ามื้อนี้จะไปคาดอ้อยเนาะจ้ะเนาะอ้อยปลูกได้หนึ่งเดือนกับหกวันค่ะจะไปคาด เพราะว่าหญ้าเกิดหลายจ้ะ
Can I just say something?
ว่า
I haven't got time to talk.
เออ
Do you want to know why?
Bye.
I've got to get rid of the weeds
อือฮึ
after your brother showed me how to do it, like.
โอเค
And then I've got two weeks
Yeah.
to cut twenty rye sugarcane.
Yeah, you have to.
Right.
Okay, go. Bye.
Uh, hang on, hang on. Wait till I burn off into the distance. Like a rocket. Wait till I get round the corner.
มากหลาย <laughs> ไปจ้าไปคุยเอ้ยคาดอ้อยกันมื้อนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวัน อ่า เช้าวันอะไรอะวันวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ ก็ปลูกอ้อยมาได้เฮนี่มือเบาลูกปลูกอ้อยมาได้หนึ่งเดือนกับหกวันนะคะ แล้วทีนี้วันนี้พี่ชายก็เลยได้มา อ่า จัดการ อ่า บ้านนอกเขาเอิ้นว่าคาดอ้อยจ้ะคาดอ้อยนี่ก็จะประมาณนี้เลย คาดอ้อยหรือว่าพรวนอ้อยนะคะ แล้วเพราะว่า อ่า จะได้ฆ่าหญ้าอันตรงกลาง นี่ เห็นไหมคะ อ้อยก็เริ่มเกิดดีแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็แค่ เอ่อ ปลูกไปแค่หนึ่งเดือนกับอีกหกวันค่ะ นี่หนึ่งเดือนกับหกวัน อ้อยก็จะเกิดประมาณนี้ค่ะ อ้อยแปลงนี้นะคะ ก็สอง สองไร่กว่าเนาะ เราก็จดไว้ตลอดนะคะว่าลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วทีนี้แปลงนี้นะคะ อ่า รถตัดอ้อยก็จะมาตัด ประมาณวันที่สิบสี่หรือวันที่สิบห้าค่ะ เอามาดูแล้วเพราะว่า อ่า เมื่อก่อนนี้มันรถเข้าไม่ได้ เพราะว่ามัน มันลุ่มเนาะ แล้วที่นี่น้ำมัน มัน มันน้ำซับอะ น้ำซึมอะ แล้วทีนี้ตอนนี้ก็หน้าแล้ง หน้าแล้งมากเลย ก็เลยแบบแห้งแล้วก็สาม- รถสามารถที่จะเข้าได้ เพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนักรถ รถตัดอ้อยก็จะหนักพอสมควรเนาะ ก็เลยเข้าจะเข้ายากอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลย ก็เลยต้อง ก็ต้องใช้ อ่า ต้องรอให้รถ ให้ดินแห้งมากๆเลย แล้วทีนี้พรวนอ้อยแปลงนี้นะคะ อ่า พี่ชายก็ อ่า มาพรวนให้แล้วก็แนะนำแบบว่า เอ่อ ไม่กลับรถนะคะ ก็ไถเอา อ่า ถอยเอา เพราะว่าจะได้ไม่เหยียบอ้อย ก็จะได้เกิดดี นี่ค่ะ ถอย ถอยหน้าถอยหลังเอา ประมาณนี้เลย
ให้มันเนียนความสนองสิล่ะ
ฮะ
ให้มันเนียนคือความเป็นความสนอง
เออเออเออนั่นละ โอเค เออ นั่นละ บาง บางต้นก็จะขึ้นมานะ เดี๋ยวแบบก็จะเอา เอ่อ จอบมาจัดการพรวนแล้วก็เอาใส่ใหม่เนาะ นี่แหละค่ะ พรวนอ้อยเนาะ ก็ไป นู่น สองไร่กว่าเนาะ โอเคค่ะ